สวัสดีค่ะ จากบริษัทบ้านระเบียงขาวค่ะ วันนี้เราจะมาลุยกันเรื่องการตลาดนิดนึงนะคะ อย่างสมมติว่าวันนี้คุณมีธุรกิจอยู่ธุรกิจหนึ่ง แล้วคุณคิดว่าเอ้ยแล้วคุณจะทำการตลาดออฟไลน์ออนไลน์ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างวิธีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะคะ วิธีการค้นหาว่าคุณจะทำการตลาดกับกลุ่มคนประเภทไหน นะคะ โดยนะคะเราจะมาเจาะกลุ่มเป้าหมายลูกค้านะคะ ที่มาลูกค้าและ character ของลูกค้าของคุณนะคะว่าเอ้ยอะไรที่คุณคิดว่ามันเป็น จุดดึงดูดหรือว่ากลุ่มเป้าหมายคุณจะชอบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่สไลด์เลยแล้วกันค่ะ
นะคะในส่วนหัวข้อการตลาดเนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะมา จัดกลุ่มลูกค้านะคะสำหรับธุรกิจหนึ่งของเราก่อนก็คือ ร้านอาหารร้านกาแฟนะคะซึ่งถ้าท่านอื่นที่ทำธุรกิจนี้ก็ลองฟังเป็นไอเดียได้นะคะวันนี้เนี่ยเราทำไมเราถึงพูดถึงธุรกิจนี้เนื่องจากว่า เรารู้สึกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือร้านอาหารซึ่งเป็นธุรกิจที่ระเบียงขาวเพิ่งทำเพิ่งเปิดมาได้ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำทีนี้เราก็จะมาดูว่ากลุ่มลูกค้าที่เรามองว่าเป็นลูกค้าเนี่ย เป็นใครนะคะด้วย character ของร้านกาแฟ ของระเบียงขาวเนี่ย ไม่ได้ขายเน้นเรื่องอาหารหนักๆจะเน้นเรื่อง การนั่งทำงานเพราะว่าเรามี Wi-Fi นะคะมีจุดรองรับเรื่อง Wi-Fi มีห้องประชุม นะคะมีวิวให้สร้างบรรยากาศในการทำงานได้ให้ create ออกมาได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เน้นเรื่อง เป็นร้านอาหารแบบมีเป็นร้อยเมนูอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะคอนเซปต์ก็คือว่าใครที่อยากจะมานั่งทำงานนะคะมากินกาแฟ จิบกาแฟกินขนมนะคะแล้วนั่งทำงานไปสัก 2-3 ชั่วโมงเกิดหิวก็มีอาหารให้ทานนะคะหรือว่า พนักงานที่แบบมากันเป็นกลุ่มอยากจะมา ทำงานนะคะที่นี่อยากจะประชุมกัน ก็สามารถ มานั่งประชุมกันแล้วก็สั่งกาแฟสั่งอาหารทานได้ด้วยเหมือนกัน นะคะดังนั้นเนี่ย ในส่วนของตรงนี้เนี่ยค่ะก็เลยจะเป็น character ของระเบียงขาว Cafe and Working Space นะคะคำว่า Working Space ก็คือเป็นที่มานั่งทำงานนั่นเองดังนั้นเนี่ยเรามาหาลูกค้ากันว่า ลูกค้าของเราเนี่ยค่ะ เป็นใครเป็นกลุ่มไหนนะคะ ทีนี้จะให้ดูตารางง่ายๆก่อนนะคะก็คืออย่างสมมุติอันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของแผนงานของเราทีนี้เรา คิดมาก่อนว่าอย่างแรกเลยคุณต้องดูว่า ร้านคุณ character เป็นแบบไหนถ้าสมมติร้านคุณไม่ใช่ character ในการนั่งทำงานเป็นร้านอาหารแบบ ทานแบบทานจริงจังเลยเมนูเยอะๆแล้วก็ ทุกคนมาเนี่ยเพื่อมาทานอาหาร กลุ่มลูกค้ามันก็จะไม่ใช่แบบนี้ แต่สิ่งที่ process ที่ต้องคิดเหมือนกันคือ character ร้านคุณเป็นใครก่อน เป็นยังไง แล้วต้องการเสิร์ฟลูกค้าแบบไหน อย่างของระเบียงขาวเนี่ยเรามองว่าที่เราต้องการเสิร์ฟเนี่ย มีลูกค้าทั้งหมด 6 กลุ่ม นะคะ 6 กลุ่มที่เราจะไปเสิร์ฟเขา กลุ่มแรกเลยเนี่ยเรามองว่าเป็นนักศึกษา เพราะของเราเนี่ยใกล้โรงเรียนใกล้มหาวิทยาลัย นะคะ แล้วก็ support กับคนที่ นั่งทำงานนะคะ นั่งทำการบ้าน หรือจะมานั่งติวหนังสือกัน มีห้องประชุมรองรับนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ค่ะ อย่างตรงนักศึกษาเนี่ยเรามองว่าเป็นกลุ่มหนึ่งของเรา ซึ่ง character ของนักศึกษาคืออะไร ทีนี้ คุณต้องไล่เขียน character นะคะของ กลุ่มเป้าหมายคุณก่อน อย่างอันแรกเลยเนี่ยเป็นนักศึกษาใช่ไหม นะคะ character ของเขาคือเขานั่งทำงานนะคะ อ่านหนังสือ มานั่งทำรายงาน แล้วเด็กพวกนี้คือบางทีเขาชอบไลฟ์สดชอบถ่ายคลิป เราจัดโซนให้เขาเลยค่ะ ว่าต้องไลฟ์สดยังไง จะต้องถ่ายคลิปยังไงนะคะ แล้วก็สามารถให้จองห้องประชุมก็ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่เราสามารถจะดึงกลุ่มนักศึกษามาได้ อันนี้คร่าวๆนะคะ อันที่2ค่ะ เรามองว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนทำงานและ เพราะว่า working space เนี่ยอาจจะตรงกับกลุ่มแรกด้วยซ้ำ เพราะว่ากลุ่มที่2เนี่ยเขาจะต้องหาที่ประชุมมีจอ หนึ่งเรามีจอโทรทัศน์ขึ้น present ได้ มีไมโครโฟนให้ใช้นะคะ แล้วก็สามารถจะมีอาหารให้ทาน เป็นเสิร์ฟเป็นเบรกก็ได้ให้เราจัดเป็นเบรกเป็นประชุมนอกสถานที่ได้เลย นะคะ หรือว่าจะเป็นการจัดเลี้ยงนะคะ ซึ่ง character คนทำงานคืออะไร คือ1มานั่งทำงานเดี่ยวๆ อันนี้คนเดียว อันนี้จะเป็นการนั่งทำงานคนเดียว นะคะ หรือนั่งทำงานเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม นะคะ อันนี้อาจจะนั่ง เป็นโซนคนเดียวหรือจะจองเป็นห้องก็ได้ อันนี้เรามีทีวี มีจอ นะคะ ให้ใช้ จัดเลี้ยงได้ไหม จัดเลี้ยงได้ เช่น สัมมนาตอนเย็นนะคะจัดเลี้ยงตอนเย็น เราให้ปิดห้อง จัดเลี้ยงได้เลย จัดเลี้ยงพร้อมอาหารเครื่องดื่มนะคะ อาหาร บวกเครื่องดื่ม นะคะ นะคะ ตัวนี้ หรือมานั่งทานอาหารเฉยๆก็คือคนนี้ต้องอยู่ทำไมคะโซนแถวนี้ถูกไหม เราอาจจะมีแบบพนักงานโซนนี้ลดไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมาทานอาหารที่นี่นะคะหรือจัดปาร์ตี้ตอนเย็นมาจัดเลี้ยงมาจัดปาร์ตี้งานวันเกิด ถูกไหมคะหรือรับน้อง รับน้องพนักงานใหม่ก็ได้ หรือสัมมนาเพราะเรามีห้องถูกไหมคะทุกคนอาจจะมาสัมมนาจัดคอร์สสอนมาจัดคอร์สอบรมนะคะ ก็ได้ อันนี้เป็นคร่าวๆที่เราบอกว่าวิธีการคิดนะคะแล้วเรา support คนกลุ่มนี้ยังไง นะคะเราสามารถทำแบบนี้ได้เรา support คนกลุ่มนี้ได้ ต่อไปกลุ่มที่3เรามองว่าน่าจะเป็นอาจารย์และ ทำไมเราถึงคิดว่าเป็นอาจารย์เพราะอาจารย์บางทีต้องคิดคอร์สสอนถูกไหมคะบางท่านก็มีกลุ่ม นักศึกษานักเรียนนะคะ มาสอนพิเศษ ถูกไหมแล้วก็มีอาหารเสิร์ฟให้มีขนมให้เด็กๆทานเผื่อเด็กๆหิวนะคะไม่ต้องจัดมาเองเราจัดเป็นเซตเป็นเบรกเป็นชั่วโมงให้เลยนะคะ อันที่3ติวเตอร์อันนี้สำคัญเพราะติวเตอร์เนี่ยบางทีเขาไม่มีสถานที่ใช้ ติวเตอร์อาจจะแบบอยากมาหาที่สอนหนังสือสอนพิเศษ นะคะเพื่อที่จะ มาดูว่าเอ้ยเวลาเขาสอนกลุ่ม6คนมีห้องไหม หรือสอน1 ต่อ 1มานั่งโซนเงียบบรรยากาศชิลๆข้างบนดูวิวเขาดูอะไรไปก็ได้แล้วก็สอนพิเศษ นะคะเพราะว่าเราจะเน้น working space เป็นหลักนะคะ กลุ่มที่5อันนี้กลุ่มแบบไม่ได้ long term มากนักเป็นกลุ่ม long weekend อย่างเช่นนักท่องเที่ยวสิ่งที่ท่องเที่ยวมาจะทำยังไง ถ่ายรูปทานกาแฟ บางทีก็ มาพร้อมด้วยบ้านพักถูกไหมคะมาเช่าบ้าน แล้วในเช่าบ้านนี้มีอาหารด้วย นะคะ หรือว่าถ้ามาหัวหินต้องมาจุดเช็คอินที่นี่เพราะอันนี้ต้องมีเมนูพิเศษ มีเมนูพิเศษนะคะว่าจุดเช็คอินมาแล้วเนี่ยจะมาเจออะไรนะคะแล้วก็หรือว่ามานั่งเล่นถ่ายรูป หรือเป็นทัวร์นี่เราอาจจะแบบจัดเอง นะคะ อันนี้อาจจะให้เป็นบริษัททัวร์หรือว่าจัดเอง จัดทัวร์เองนะคะ ก็คือเราจัด3 วัน 2 คืนนะคะ กลุ่มไม่เกิน 10 ท่านนะคะ มีบริการบ้านพัก มีรถพาไปเที่ยว มีทานอาหารครบเลย นะคะ ก็สามารถจัดเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวได้ อันนี้เราใช้พื้นที่แบบได้เต็มพื้นที่นะคะ อันที่ 6 นี่คือประเภทมีลูกค้าเช่าบ้านเป็นรายเดือนอยู่แล้ว อันนี้เราอาจจะทำเซตอาหาร เซตกาแฟนะคะ แล้วก็บัตร VIP ไปให้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่ง ทีนี้เรามองกลุ่มนี้ประมาณ 6 กลุ่ม แล้ว 6 กลุ่มนี้นะคะ เหมือนกัน สมมติว่าคุณมองลูกค้าอาจจะมีกลุ่มมากกว่านี้ก็ได้ 7-8 กลุ่ม หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ 3 กลุ่ม แล้ว 3 กลุ่มหรือ 6 กลุ่มของคุณเนี่ย เขามี character ยังไง แล้วคุณจะไปเจอเขาได้ยังไง นะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว 6 กลุ่มนี้เนี่ย เราทำได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์เลย ออฟไลน์อย่างเช่น คนผ่านไปผ่านมาเป็นนักท่องเที่ยวเจอป้ายหน้าถนน หรือคนขับไปขับมาเจอออนไลน์โดยการคุณยิง Facebook เข้าไป คนที่กำลังขับรถ คนที่มาสถานที่นี้ในไม่ช้าเมื่อไม่นานมานี้ หรือ ทำแพ็กเกจยิงไปที่กรุงเทพเลย แล้วใครกำลังจะมาหัวหิน หรือคุณโปรโมทพื้นที่ของคุณ ในหัวหินก่อน ถ้าคนในหัวหินยังไม่รู้จักคุณ ผิดแล้ว ต้องรู้จักคุณแล้ว อันนี้คุณก็ต้องใส่งบลงไปเพื่อให้คนเหล่านั้นเขารู้จักคุณก่อน วันนี้เรายังไม่รู้จักกัน เขาจะกล้ามานั่งในบ้านเราไหม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยัง ไม่สื่อออกมาตรงนั้น เราเป็นเหมือนเราเป็นน้องใหม่ เราจะให้ คนตั้งประมาณเป็นพันคนมารู้จักเราโดยที่เราไม่ไปแสดงตัวกับเขาเลย เราไม่ไปให้นามบัตรเขาเลยเนี่ย มันคงเป็นไปได้ยาก ซึ่งวันนี้ต้นทุนถูกที่สุดมันคือออนไลน์แล้วค่ะ แต่ออนไลน์มันต้องผสมออฟไลน์ตลอดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วออฟไลน์ไม่ว่าจะเป็นการแจกบัตร VIP ไม่ว่าจะเป็น ป้ายที่จะต้องติดเพื่อให้มาเจอเราเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้เราก็จะต้อง คิดทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ เพื่อ มาเป็นแนวทางให้เราไปเจอกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากได้ สมมุติว่าพรุ่งนี้เราคิดกลุ่มเพิ่มมาได้ อย่างเช่น กลุ่มคนยกตัวอย่าง คนจะต้องมาเที่ยววัดแน่ๆเลย ถูกไหมคะ เพราะเราอยู่ใกล้วัดห้วยมงคล แล้วคนที่มาเที่ยววัดเนี่ย character เขาเป็นยังไง อายุประมาณเท่าไหร่ ถูกไหมคะ เราก็ไปเจาะกลุ่มนั้นเข้าไปอีก เพื่อที่จะดึงเขาเนี่ย เดี๋ยวสมมติคนที่มาเที่ยววัดห้วยมงคลเมื่อไม่นานมานี้ ถูกไหมคะ บริเวณนี้ ยิงเขาให้เขาเข้ามาทานอาหารที่ร้านเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อย่างช่วงลองวีเอนเนี่ย คนเที่ยววัดห้วยมงคลเยอะมาก แล้วพอไปแถวนั้นแล้วทั้งร้อนทั้งเหนื่อยทั้งหิวแหละ แล้วขับมาหาเราเนี่ยใกล้มาก ดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถดึงคนมาได้ นะคะ หรือเราเขียนว่าสถานที่ท่องเที่ยวละกัน ซึ่งเราจะได้สามารถทำคอนเทนต์แล้วก็ character ออกมาได้ถูก แล้วเวลาคุณจะลง Facebook คุณจะเขียนคอนเทนต์คุณร่างไว้ก่อน นะคะว่า คุณจะเขียนอะไรแล้วคุณอ่านก่อน นะคะ อย่างสมมุติ อันแรกเราเขียนร่างไว้ก่อนว่า หากน้องๆนักศึกษาที่กำลังมองหาที่ทำรายงานประชุมไลฟ์สดหรือที่สวยๆเพื่อทำคลิป ที่นี่ระเบียงขาวคาเฟ่แอนด์เวิร์กิ้งสเปซมีคำตอบ ด้วยเมนูน้ำชิคๆทั้งชาเขียวโกโก้ สูตรแนะนำและอาหารคลายหิวพร้อมทั้งสามารถจองห้องแบบส่วนตัวเพื่อประชุมกันได้พร้อมวิวนะคะพร้อมชมวิวใกล้ม.ศิลปากรวัดห้วยมงคลและ Black Mountain สมมุติเราเขียนไว้อย่างนี้ปุ๊บเราอ่านแล้วเราดู smooth ไหมถ้า smooth ปุ๊บเราจับตัวนี้ขึ้นเป็นคอนเทนต์ แล้วยิงไปให้ตรงกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นม.ศิลปากรหรือจะเป็นโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เรายิงไปให้ตรงกลุ่ม อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการทำโฆษณาเหมือนกัน ดังนั้น ตาม process เลยค่ะ character ร้านคุณเป็นยังไงกลุ่มลูกค้าคุณเป็นยังไง แล้ว character ลูกค้าของคุณเป็นยังไงแล้วจะไปเจอเขาได้ที่ไหน คุณจะไปใส่นามบัตรให้เขาได้ที่ไหนแล้วนามบัตรคุณก็ต้องเชิญชวนให้เขามาด้วย ในเวลาที่เหมาะสมอีกต่างหาก ดังนั้นนะคะเขียน แผนผังของตัวเองออกมานะคะแล้วกำหนดลงไป เพื่อ เราจะได้หากลุ่ม ลูกค้าตรงนั้นได้ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ใช่แค่เปิดร้านมันไม่ใช่แค่เปิดบริษัทแล้วมันต้อง ไปให้ถูกตามเวลาสถานที่ นะคะและถูกคนด้วยนะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้การตลาดที่เราคิดว่าเราจะหากลุ่มเป้าหมายเราแล้วเราจะไปเจอเขาได้ยังไงเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้นะคะคุณลองไปทำดูก่อนว่า ทำแล้วคุณคิดออกไหมนะคะถ้าคิดไม่ออกย้อนดูคลิปนี้อีกทีนึงมาดูวิธีการคิดแล้วคุณไปใส่ของตัวคุณนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ